สวัสดีครับ ผมพลกิจหรือต่ายศรีสมุทรนาถนะครับ ในนามของตลาดเกษตรเซ็นเตอร์ ซึ่งวันนี้เราทำงานร่วมกับสมาคมชาวนาข้าวไทย เราพยายามจะพัฒนาอาชีพชาวนาให้มีศักยภาพที่ยิ่งขึ้น ปัจจุบันเราได้พยายามส่งเสริมให้ปลูกข้าวพันธุ์ใหม่คือพันธุ์ข้าวหอมกขสี่สามนะครับ แล้วเป็นข้าวที่มันเหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ คนที่เป็นโรคไตรักสุขภาพนะครับ ตอนนี้เราพยายามจะส่งเสริมให้ปลูกรอบสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งอันนี้ก็เป็นความสำเร็จขั้นที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราได้เป็นข้าวสารบรรจุถุงในนามของตราสุวรรณภูมิ นอกจากนี้เรายังเชิญชวนทำโครงการที่ว่าสุวรรณภูมิโมเดล เพราะเราเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เราอยากให้เกษตรกรมีความขยันมากขึ้น โดยใช้หลักการว่าไม่มีความยากจนในหมู่คนที่ขยัน แปดสิบ ยี่สิบ อย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เราให้เขาชาวนาเนี่ยทำนาข้าวกขสี่สามนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลูกข้าวประมาณ เก้าสิบห้า วันก็เก็บเกี่ยวได้ จากนั้นไปก็บนคันนานะครับ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเราพยายามส่งเสริมปลูกพืชประมาณ ห้าหก ชนิดนะครับ อันแรกคือส้มตำ สองต้มยำ สามกะเพรา สี่สมุนไพร ห้ากล้วย หกโกโก้ อันนี้คือหนึ่งต้นยะต้นแบบนะครับ ที่เราปลูกกล้วยไปละ จากนี้ไปแสดงว่าเกษตรกรจะมีได้ทุกวันนะครับ ก็จะปลูกพวกผักผลไม้ออร์แกนิกทั้งหมดนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรที่สนใจนะครับ อยากจะร่วมโครงการสุวรรณภูมิโมเดลของเรานะครับ ติดต่อมาทางผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า สี่ สี่ ห้า หก หรือที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม เก้า เจ็ด แปด แล้วเรามาเป็นสมาชิกสุวรรณภูมิโมเดลร่วมกันนะครับ มาร่ำรวยไปด้วยกันขอบคุณครับสวัสดี